สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับช่องครูไอที Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มี สมาชิกหลายๆท่านนะครับ หลังจากดูคลิปไปแล้วนะครับ บอกว่า Google Classroom เนี่ยนะครับพอเวลาสร้างแบบทดสอบแล้วทำไมปุ่มนำเข้าคะแนนครับปุ่มการนำเข้าคะแนนทำไมถึงไม่มีเหมือนเหมือนกับที่ดูในคลิปนะครับ ซึ่งในคลิปผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าการที่เราจะมีปุ่มนำเข้าคะแนนได้นะครับ จะต้องใช้อีเมลของ G Suite หรือขององค์กรหรือของโรงเรียนเท่านั้นเป็นอย่างไรนะครับอบอกว่าปุ่มนำเข้าคะแนนหายนะครับเป็นอย่างไรมาเฉลยปัญหากันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ Google Chrome ขึ้นมานะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วผมล็อกอินด้วย ตัวนี้นะครับผมล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail นะครับนี่นะครับล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมก็จะไปที่ ห้องเรียนนะครับ ผมจะไปที่ห้องเรียนก็มาที่ Google Classroom นะครับมาที่ Google Classroom นะครับเปิดขึ้นมา เปิดชั้นเรียนขึ้นมาก็จะช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากชั้นเรียนมันเยอะนะครับ อพอมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเรียนทดลองตรงนี้นะครับที่ได้สร้างเอาไว้นะครับ ห้องเรียนทดลองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะให้งานนักเรียนใช่ไหมครับ เราก็มาที่แถบของงานของชั้นเรียน มาที่แถบงานของชั้นเรียนนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะสร้างแบบทดสอบขึ้นมา ก็มาที่สร้างนะครับ แล้วมาที่ งานแบบทดสอบนะครับ ไปที่งานแบบทดสอบ อพอขึ้นมางานแบบทดสอบปุ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาใส่ชื่อใส่คำแนะนำแล้วก็มี blank quiz ก็คือ แบบทดสอบเปล่าๆฟอร์มของ Google Form ขึ้นมาแบบนี้นะครับดูนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีปุ่มนำเข้าเหมือนกันนะครับ ของผมก็ไม่มีปุ่มนำเข้านะครับ ถ้าปุ่มนำเข้ามันต้องเป็นแบบนี้อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยหน้าต่างใหม่ไม่ระบุตัวตนนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดหน้าต่างใหม่ไม่ระบุตัวตน อ่าเสร็จแล้ว อ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Google ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย อ่าอีเมลตัวนี้แล้วกันนะครับ อีเมลของนี่นะครับ เป็นครูไอทีเหมือนกันนะครับ แต่เป็นของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ เป็นของเขตพื้นที่ที่ให้จัดสรรให้มานะครับผมก็จะล็อกอินเข้าไปเป็นอีเมลหรือ G Suite นะครับ เป็น G Suite นะครับ เห็นไหมครับอ่าตัวนี้คนละอันแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดเข้าไปที่ แอป Google นะครับ แล้วก็มาที่ Classroom เหมือนกัน นะครับ มาที่ Classroom แบบนี้นะครับ พอเข้าที่มา Classroom นะครับผมก็มีห้องเรียนทดลองอยู่เหมือนกันนะครับสร้างห้องเรียนทดลองไว้เหมือนกันนะครับผมมาที่งานของชั้นเรียน มาที่งานของชั้นเรียนนะครับเสร็จแล้วผมไปสร้างนะครับ ผมไปสร้างแล้วผมจะสร้างงานแบบทดสอบขึ้นมาแบบนี้ สังเกตดูตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ มีปุ่มการนำเข้าคะแนนขึ้นมาให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับพร้อมกับข้อความ ห้องเรียนสามารถนำเข้าคะแนนสำหรับ งานที่มอบหมายได้การนำเข้าคะแนนจำกัดเพียงการตอบของผู้ใช้รายหนึ่งนะครับหนึ่งรายนะครับ รวบรวมที่อยู่อีเมลและจำกัดการตอบสำหรับผู้ใช้ในโดเมนเท่านั้นโดยอัตโนมัติเห็นไหมครับตรงนี้ขึ้นมาอ่าตรงนี้ไม่มีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผ่านไปเลยนะครับว่า ทำไม เปิดห้องเรียนด้วย อีเมลของ Gmail แล้วทำไมถึงไม่มีปุ่มนำเข้าคะแนนแบบนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นปุ่มที่นำเข้าคะแนนได้ก็บอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นนะครับอ่าเป็นของ ตัวนี้นะครับเป็นของ สำนักงานเขตพื้นที่หรือเป็นของโรงเรียนหรือเป็นขององค์กรนะครับไม่ต้องตกใจนะครับส่วนวิธีการสร้างแบบทดสอบ และก็ วิธีการนำเข้าคะแนนอย่างไรเนี่ยให้ไปดูในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนะครับคลิปการ การนำเข้าคะแนนการสร้างแบบทดสอบการนำเข้าคะแนนของนักเรียนนะครับหรือท่านใดนะครับที่ใช้ อีเมลของ Gmail เนี่ยสร้างชั้นเรียนไว้แล้วนะครับอยากจะย้ายชั้นเรียนนะครับมาอยู่ที่ G Suite หรืออีเมลของโรงเรียนหรืออีเมลของสำนักงานเขตพื้นที่หรือขององค์กรอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สมัคร G Suite ไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้มีเมนูการนำเข้าคะแนนก็สามารถย้ายได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปการย้ายชั้นเรียนนะครับที่ให้มันมามากที่สุดนะครับมาทั้งชั้นเรียนเนี่ยนะครับมาทั้งชั้นเรียนมาทั้งงานเนี่ยเอามาไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับท่านสามารถเปิดดูได้นะครับการนำเข้าคะแนนและก็การย้ายชั้นเรียนไม่ว่าจะเป็นย้ายชั้นเรียนจาก Gmail ไป G Suite หรือ Gmail ไป Gmail นะครับผมก็ทำเอาไว้ให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับสำหรับท่านที่ไปดูคลิปของคนอื่นมานะครับท่านอื่นมาแล้วบอกว่าทำไมพอเวลาเรามาสร้างอย่างเขาแล้วทำไมมันถึงไม่มีปุ่มนำเข้าคะแนนแบบที่ไปดูมานะครับอันนี้ผมก็เฉลยให้ให้รู้แล้วนะครับว่ามันต้องเป็น อีเมลที่เป็น G Suite นะครับสมัคร G Suite ไว้แล้วเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถมีเมนูพิเศษการนำเข้าคะแนนนี้ได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องให้นะครับก็อยากจะรบกวนนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆออกมานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเวลามีคลิปดีๆออกมาจากทางช่องเนี่ยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ